วันนี้จะมาปลูก มะขามครับ เป็นรั้วมะขาม นี่ยาวเลย ปลูกเป็นแนว ธรรมชาติเลยเมื่อกี้นี่ เอาละ ทีนี้ถ้าถ้ามันขึ้นเยอะเราก็ตัด เหลือแค่ครึ่งครับตัดแต่งกิ่งให้มันดูแน่นครับ นี่ต้นมะขาม
ครับผมหลังจากที่เราโรยเม็ดมะขามแล้วนะครับเราก็ทำการกลบกลบดินนะครับ หลังจากกลบเสร็จแล้วเราเราก็จะใส่ปุ๋ยคอก ข้างบนนะครับเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตของต้นมะขามนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับผม ก็วันนี้ผมจะมาอัปเดต ต้นมะขามนะครับที่ที่ปลูกได้ ได้ประมาณ สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ งอกแล้ว ก็จะถอนหญ้า ถอนหญ้า ลุก ครับ นี่ครับ ประมาณสองอาทิตย์นะฮะ โตไวครับ ต้นมะขามนะครับ นี่ครับหนา พอถ้าสูง สูงอีก สัก ประมาณนี้เราก็จะตัด ตัดยอดมัน เป็นแนวรั้วนะครับ หญ้าลูก มาแล้วครับ ยังก่อนครับ มันกำลังเล็กอยู่ แล้วก็ถ้าโตอีกสักหน่อยเราก็ ตัดแต่งมัน แต่งให้เป็นทรง ครับ แนวรั้วไว้ เก็บกินได้ครับที่ยอดมะขาม ทำกับข้าวทำอะไร เป็นมะขามอ่อน ต้มอึ่งต้มอะไรก็ได้เนี่ย เก็บ ครับผมเดี๋ยวถอนเสร็จก่อน ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม อันนี้ก็ได้ถอนหญ้าเสร็จแล้ว รั้ว เป็นรั้วก้านตาลครับ ข้างหน้ารั้วก้านตาลก็จะพึ่งลง ต้นมะขามนะครับ ปลูกด้วยเมล็ด นะครับ ปลูกเพื่อที่จะเป็นแนวแนวรั้วนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์สองต่อคือ ไว้ทำกับข้าวกินได้ครับ <laughs> นะครับไว้ต้มยำเป็นยอดมะขามอ่อน อันนี้เราก็จะไม่เอาไว้สูงมากครับ สูงสักประมาณสักหกสิบเซน หรืออาจจะเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยนะครับ สวยครับเป็นแนวแนวรั้วบ้านนะครับ ท่านใดอยากทำก็ทำได้นะครับ เอาเม็ดมะขามมาก็โรยๆได้เลย นะครับ แล้วก็เราก็จะตัดแต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรั้ว รั้วไม้ไผ่นะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับหลังจากโตขึ้นนะครับ ครับผมสวัสดีครับ